ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวด้วยกัน สิว่าข้าวบ่ บ่ ผัดเห็ด อยากกินฟีลแบบเห็ดเข็มทองผัดเนย อีดอก ไม่มีเห็ดเข็มทอง เปิดตู้มามีเห็ดนางรมหลวงอันใหญ่ๆ อะค่ะ เออ ดิฉันก็เลยเอามาผัดเนยแล้วก็ใส่ไข่อะไรอย่างเงี้ย อยากกินเห็ดเข็มทองผัดเนย แต่ไม่มีเห็ดเข็มทอง แล้วก็โดยการเอานี่แหละ เห็ดนางรมหลวงนี่แหละค่ะ มาผัดเนยแทน แล้วก็ใส่ไข่กรุบกริบ อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ บอกเลยก็จะแบบฟีลไลท์โฮตาเตะอะไรอย่างเงี้ย มากินกันจ้ะ มาค่ะทุกคน ติดปาก มากินกันค่ะ อยากกินเห็ดเข็มทองผัดเนยแบบไอ้อันฟูจิฟูจอกเนี่ยมันบ่มีแก เห็ดเข็มทองฉันไม่มี ฉันพยายามหาแล้วนะ ก็เลยเอาเห็ดอีแทนละกัน ก็ได้อยู่ ใส่ไข่นำ ได้อยู่ <coughs> ได้อยู่ที่แปลว่าได้อะ ฮ้อน นี่เป็นคนมักกินอันเห็ดเข็มทองผัดเนยแบบมากมาก มันกะแทนกันได้อยู่ เมื่อคืนนี่อยากกินอันมันบด KFC แบบแฮง ตื่นขึ้นมาเซาอยากละ อยากกินอันนี้แทน สมมุติว่าเป็นเห็ดเข็มทองผัดเนยเอา ฮ้อน แซ่บฮ้อน เนาะ แซ่บ